ดับบลิวพี เอ็นเนอร์ยี่ ได้ร่วมกับโรงบรรจุเต็งไตรรัตน์ปิโตรเลียม และโรงบรรจุนครน่านออกซิเจน ลงพื้นที่ส่งมอบถังแก๊สและอุปกรณ์ยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดน่าน คุณชมกมล พุ่มพันธุ์ม่วง ประธานบริหารเปิดเผยว่า ดับบลิวพี เอ็นเนอร์ยี่ ได้ย้ำจุดยืนที่จะเคียงข้างและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยตามพันธกิจ We Promise จับมือคู่ค้า โรงบรรจุเต็งไตรรัตน์ปิโตรเลียมอำเภอเมือง และโรงบรรจุนครน่านออกซิเจนอำเภอเชียงกลาง ส่งมอบถังแก๊สพร้อมกับน้ำแก๊ส และอุปกรณ์ยังชีพที่จำเป็นให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดน่าน 300 ครัวเรือน โดยมีนายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นผู้รับมอบและส่งต่อให้กับหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัด อีกทั้ง ดับบลิวพี เอ็นเนอร์ยี่ ยังได้ร่วมส่งมอบข้าวสาร อาหารแห้ง ยารักษาโรค และอุปกรณ์ยังชีพอื่นๆ ที่จำเป็นให้กับชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดน่าน เพื่ออำนวยความสะดวกระหว่างเกิดเหตุอุทกภัย โดยคาดหวังว่าเหตุการณ์ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจะผ่านพ้นไปโดยเร็ว และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน โดย ดับบลิวพี เอ็นเนอร์ยี่ ขอยืนยันความมุ่งมั่นที่จะยืนหยัดเคียงข้างคนไทย และพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบ จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ